ต้นหม่อนค่ะ ลูกหม่อนดกมาก สวยมากเลยค่ะ ลูกสุกด้วยค่ะ น่ารักมากนี่ เดี๋ยวบิ่มจะเก็บใบหม่อนนะคะ นี่ค่ะหักเอาเลย
ตาดีมองชัดจวดเลย สวัสดีครับ อีสานบ่เจ้าครับ สบายดีกันสุผู้สุคนนะครับ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพกันแน่เด้อ สมุนไพรเป็นของคู่กันกับร่างกายของเฮา ถ้ารู้แล้วก็เฮ็ด เว้าถึงดวงตาเฮาเกิดมาโดนมันก็ย่อมเสื่อมไปตามสภาพ บางคนก็สิตาเบลอตาขุ่นตามัวตาถั่วไปทั่วทีป <laughs> มองบ่ชัดจอประสาทตาเสื่อม อันนั้นคือการขาดการบำรุงสายตานะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราก็มาเอาสูตรง่ายๆสมุนไพรไปบำรุงสายตา อย่าให้มันถั่ว อย่าให้มันเบลอ อย่าให้จอประสาทตาเสื่อมได้ มันก็มีหลากหลายสมุนไพรหลากหลายวิธีที่เฮาสิเฮ็ดได้นะพี่น้อง แต่มื้อนี้อีสานบ่เจ้าเอาง่ายๆ ข้างสวนในสวนเจ้ามี <laughs> รวมถึงลดความดันสูงลงได้ ควบคุมน้ำตาลในหลอดเลือดได้ ที่ว่ามานั่น ปะ ไปเฮ็ดกันเลย ยอดหม่อนที่เฮาไปเก็บมาได้นะพี่น้อง อันนี้ถ้าไปใส่กับข้าวนี่เป็นตัวชูรสอย่างสุดยอดเลยนะครับ เฮาสิเอาใบกลางแก่กลางอ่อนจังซี่นะพี่น้องนะ ประมาณนี้จะสี่ห้าหกใบนะครับ นี่แล้วเฮาก็เอามาล้างน้ำแช่มันไว้ก่อนพี่น้อง แช่จังซี่จะห้านาทีหรือสิบนาทีนะครับ เพื่อให้มันคายยางออกก่อน เฮาก็เอาใส่หม้อต้มประมาณห้าหกใบนะครับ นี่ ประมาณห้าห้าหกใบสี่ห้าใบนั่นแหละครับนะครับ ประมาณนี้ใส่หม้อลงไป เติมน้ำลงประมาณสองแก้วนะครับ ประมาณสองแก้วนะครับ เรียบร้อยไปต้มเลย ให้มันเดือดประมาณจะเจ็ดถึงสิบนาทีนะพี่น้อง น้ำมันสีออกสีเขียวอ่อนๆนะครับ ลิ้นให้เบิ่งเด้อ จอก น้ำออกสีเหลืองๆนะครับ เป็นแบบนี้เลย น้ำซาใบหม่อนนะครับ นี่บำรุงด้วยน้ำชาใบหม่อน ปรุงแต่งรสด้วยมะนาวหรือว่าเลมอนนะครับ ครึ่ง ครึ่งลูกนะครับ ครึ่งซีกนะครับ โดยประมาณจังซี่นะ นี่สำนี่นะครับ สำนี่ แล้วก็บีบ บีบใส่เลยนะครับ หรือว่าสิปรุงเพิ่มด้วยน้ำผึ้งหรือว่าน้ำตาลอย่างได้นะครับ ตามชอบนะครับ จากน้ำใบหม่อน สีออกเหลืองๆอ่อนๆนะพี่น้อง บีบบักนาวใส่กับสีออกเป็นสีขุ่น ซ้ำนี่ก็สุดยอดแล้วการบำรุงสายตา ป้องกันจอประสาทตาเสื่อม แก้ความดันสูง ควบคุมน้ำตาลในหลอดเลือด ก็นี่แหละครับสุดยอดแล้ว ใบหม่อน นี่เป็นแค่น้ำชา กินยามใดก็ได้นะครับแล้วแต่สิอยากกินการกินกะกินจากสามมื้อมื้อละครั้งนะพี่น้องเรากะเว้นไปจากสามมื้อหรือสี่มื้อจังซี่จะไม่กินไหมนะครับเพื่อบ่ให้ความดันเขาลดต่ำลงกว่าปกตินะครับถ้ากินแบบต่อเนื่องเลยนี่มันที่ความดันมันสิต่ำเกินนะครับ ถ้าพูดถึงรสชาติของมันก็แล้วแต่พี่น้องสิปรุงแต่งนะครับถ้าอันนี้ก็สิออกซื่อๆออกเปรี้ยวๆออกส้มๆบักนาวเท่านั้นนะครับซิมให้เบิ่ง <laughs> แซ่บนะพี่น้องครับ ง่ายๆเท่านี้เองชาใบหม่อนผสมเลมอนสุดยอดการเครื่องไอเครื่องดื่มแบบน้ำซาหรือถ้าพี่น้องเฮ็ดกับข้าวบ่ว่าสิต้มปลาต้มไก่ต้มหยังก็แล้วแต่นะพี่น้องเอายอดใบหม่อนไปใส่จากสองสามยอดเด้อ <laughs> สดน้ำเบิดหม้อได้เจ้าเด้อ <laughs> แซ่บครับอันนี้กินข้าวแซ่บนะครับใบหม่อนเฮานี่ยอดมันสุดยอดอีหลีสุขภาพดีต้องหาเองเฮ็ดเองกินเองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือกันผู้ใดเป็นตามที่ว่ามานั่นลองเฮ็ดเบิ่งบ่เสียเงินบ่เสียเวลาบ่ผิดหวังสวัสดีครับ